คุณมีเป้าหมายในการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ปกติเวลาเราตอบคำถามนี้ครับ เป้าหมายของเราควรจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงหลักๆนะครับ นั่นก็คือ อ่า ระยะสั้นนะครับ ระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับ ซึ่งเคล็ดลับในการตอบนะครับ เราต้องตอบให้มี อ่า วิสัยทัศน์นะครับ ซึ่งผู้สัมภาษณ์เรานะครับ ต้องการดูวิสัยทัศน์ของเราในการทำงานนะครับ ว่ามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าเวลาเราไปทำงานร่วมกันกับเขา เขาก็มองว่าเราสามารถทำงานกับเขาได้ เนื่องจากมีการตะเตรียมมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปกตินะครับควรจะตอบให้มี สาม ระยะนั่นก็คือระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาวนะครับ ระยะสั้นเราอาจจะบอกว่า ระยะสั้นผมต้องการเติบโตไปตามโครงสร้างของบริษัทนะครับ ภายในระยะเวลา ห้า ปีผมต้องการเป็น ผู้จัดการโรงงาน เอ้ย เป็นผู้จัดการของแผนกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเป็น senior Engineer ก็ได้นะครับ ส่วนระยะกลางนะครับ ผมต้องการเป็นผู้บริหารระดับกลางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น manager นะครับ เป็น ผู้จัดการฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนระยะไกลนะครับ ระยะยาวก็คือผมอาจจะขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูง เป็น director เป็น ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราควรจะตอบ คำตอบนี้นะครับ เราควรจะตอบให้มี สาม ระยะช่วงวางแผนเป้าหมายในชีวิตของเรานะครับ หรือบางคนนะครับ อย่าไปตอบว่า ผมต้องการที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อออกไปเปิดกิจการของตัวเองนะครับ ถึงเราจะอยากทำแบบนี้จริงๆ แต่เราไม่ควรตอบคำถามแบบนี้นะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับ เพราะว่า เขาจะตัดเราออกทันทีนะครับ เราจะสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านนะครับ เนื่องจากว่าเขามองว่าเราไม่มีความตั้งใจที่จะเข้าไปทำงานกับเขานะครับ เราต้องพยายามตอบ คำถามนี้นะครับ อย่าตอบว่าเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเขาแล้วเราจะออกไปเปิดกิจการห้ามตอบเด็ดขาดเลยนะครับ